มาครับวันนี้จะมาหนึ่งหนึ่งฟลอเรนกับแสนเซิร์ฟนะครับซึ่งตอนนี้แสนเซิร์ฟเนี่ยได้ผันตัวเปิดกิจการร้านขายหมูปิ้งนะบอกเลยว่าที่หมูปิ้งแสนเซิร์ฟเนี่ยอร่อยได้ขนาดนี้นะครับเป็นผลมาจากการฝึกฟลอเรนล้วนเลยแทงหมูนี่อย่างพิ้วเลยนะครับแทงทีเดียวสามดอก <laughs> อ่ะกติกาของเรานะครับก็จะออกของแทงล้วนนะครับเราจะได้รำได้นานหน่อยนะครับแล้วก็เราจะเล่นกันห้าตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันเริ่มเลยครับ
Luck be with me.
แล้วตอนนี้แสนเซิร์ฟก็มีการข่มขู่หน่อยนะครับผมนี่อดีตฟอเรนเม็ดส้มห้าซีซั่นเลยนะ <laughs> เอ้ยเอาเรื่องเกิน
Three.
ตอนนี้สามมาแล้วครับ เริ่มเกมเนี่ยอันนี้ผมออกเป็นรองเท้าลด cooldown ก่อนนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะรำได้ต่อ เนื่องมากกว่านะแต่รองเท้าเหล็กมันจะอึดนะครับ
Step first, thrust later. Luck be with me.
โอ้แสนเซิร์ฟ flicker เอาเลือดเลย โอ้ยลำสวนด้วยมาครับมันตีมาละ ตามเขาโหเรียบร้อย <laughs> มาเข้าตัวแรกได้นะครับ
Well,
แม่ส่วนฟลอเรนรองเท้าลด cooldown นี่ใช้ได้อยู่นะ ลำรัวๆเลยนะครับ เฮ้ยแสนเซิร์ฟบอกว่าตัวแรกอ่อนให้ครับเฮ้ยเขาเรียกว่าดูเชิงใช่ไหม
Ah, relationships are such a bother.
มาครับมา ต่อกันที่ไฟที่สองนะครับ
Wow.
ตอนนี้แสนเซิร์ฟโลตามนะครับต้องอัดขาป้อมนะอย่างนี้ <laughs> ไปครับ โอ้โหนิดเดียวโอ้โห อ่ะอันนี้ที่ที่ผมใช้นะครับผมก็จะออกรองเท้าลด cooldown นะครับแล้วก็ขึ้นสลับขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ลด cooldown ผมจะอยู่ที่ยี่สิบห้าแล้วแล้วก็ รีบขึ้นเป็นซับสลิดขึ้นมานะครับซึ่งซับสมเนียมเนี่ยผมจะมาใช้ชดเชยความอึดนะ
Luck be with me.
เพราะว่าทางสายเซิร์ฟเนี่ยเขาออกเป็นรองเท้าเหล็กใช่ไหมเราก็จะออกเป็นซับสลิดขึ้นมานะครับเราจะได้อึดพอนะแต่ว่าผมจะได้เปรียบเรื่องของเอ่อลด cooldown ที่มากกว่านะครับ ก็ได้รำได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะ แต่เซิร์ฟที่อยู่ในพุ่มนะระวังด้วยนะครับ
Any ladies here that need saving?
ตอนนี้ก็ซับสลิดมาแล้วนะครับ
Here we go.
โอ้โหแต่เซิร์ฟนี่ปาดอกอัดพุ่มเลย
Thrust later. Luck be with me.
นี่
Watch me.
โอ้โหอันติไม่โดน ใจเย็นครับใจเย็นครับ อ่าใครที่ดูถึงตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะคันไม้คันมือนะครับอยากหนึ่งหนึ่งมากนะครับก็เดี๋ยวไว้รอผมฝึกโหมดหนึ่งหนึ่งให้เชี่ยวชาญก่อนนะครับเดี๋ยวเออผมเปิดให้เล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้นี่เป็นหนึ่งหนึ่งกระชับบินนะ อ่ะมาครับไฟที่สามครับ
Relationships are such a bother.
ไปครับตรงนี้ อันนี้ก็ไป โอ้ยดอกพลาด
Step first, thrust later.
โหนี่พอดอกพลาดปุ๊บเนี่ยแต่เติมนี่อติใส่
Here we go. Luck be with me.
ไฟนี้ก็ไม่เจ็บกันสักเท่าไหร่นะครับ
Step first, thrust later.
ลอกกันคนละเกือบเกือบครึ่งหลอด
Here we go. Luck be with me. One.
มา ครับตรงนี้
Step first, watch me.
Luck be with me.
บูมไม่ค่อยได้สามดอกนะ แสนเซิร์ฟเรียกออกไป top five ขึ้นมานะครับ
Fairest lady, thine lips are like, um, whatever, I'll finish this later.
โอ้แล้วนี่เขาลำตอนที่อติผมไม่มีด้วย โอ้ยตรงนี้โอ้โหจิ้มไม่โดนย่าแล้ว เฮ้ยโอ้โหรอดมาได้ ใจเย็นนะใจเย็นนะ อ่ะตอนนี้มันสนุกเลยนะครับเดี๋ยวขอแต่เข้าสู่โฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ มาครับมาต่อกันครับ เอาจริงนี่แสนละฟเรนเดียวเรื่องกันนะ ปา ดอกนี่มาจัดเลย
Luck be with me. It's good to spend some time with lower folks. Wow. Wow.
เราฟอเรนนี่ความรู้สึกล้วนๆนะ ดอกอยู่ไหนบ้างไม่รู้ เกมสูสีนะ
Any ladies here that need saving? Luck be with me. Wow. Step first, thrust later.
แต่ชิ้นต่อไปเราขึ้นโอดินขึ้นมานะ
Three! Watch me.
แต่อันนี้เขาปาดอกอัดพุ่มแม่น
Luck be with me.
แม่นจัดเลย โอ้แล้วติผมหมดละ
One.
อาแสแล้ว โอ้ดีฟันรัวๆมาครับตัวนี้เอาต้นดอกโอ้โหแล้วเป็นคนละทางเลย
Three!
งานงอ แล้ว
Step first, thrust later.
โอ้โหแล้วนี่ติไม่โดนอีก โอ้ จังหวะนี้ผมจะสวน ไปครับนิดเดียวโอ้โหเรียบร้อย เลื่อนแล้วทำไมแค่นั้นเอง โอ้ แม่เกมนี้ผมว่านะผมว่าตีพลาดหลายรอบเกินไปนะผมตีพลาดบ่อย นี่ แต่ต้องปรับปรุงนี้นะ เฮ้ยแสนโอ้ยมีสาวด้วยได้เลย ตอนนี้ในใจมันเริ่มร้อนแล้วอุ
Luck be with me.
ตอนนี้นี่รู้สึกว่าได้ลำส่วนจริงจังนะ
Step first, thrust later.
ไปครับตรงนี้มุมลงดีเลย
Ah, here we go.
แต่โดนแน่บอกเลย
Ah.
เฮ้ยสายฟิกครับไล่ตามครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อย เอาจนได้ มาตอนนี้สกอร์นำสองหนึ่งนะ อ่ะตรงนี้เคลียร์คีไม่ได้นะครับถ้าเคลียร์นี่ป้อมแสนแตกแน่เลย <laughs> คิวเยอะมากเลย
Fairest lady, thine lips are like, um...
อ่ามาครับลุยกันต่อครับตอนนี้แสนเซิร์ฟเกิดแล้วครับ
whatever, I'll finish this later. Wow.
ตอนนี้นี่เริ่มเข้ามือนะ แสนโดนยับเลยแล้ว
Here we go. Wow.
โหเรียบร้อย ไปครับตัวที่สามครับตอนนี้นี่มา ไวมากเลย
Luck be with me.
เราได้กันห้าตัวนะ เฮ้ยแสนออกหลักพี่ <laughs> อย่างนี้สปอนเซอร์เน็ตต้องเข้าแสนเซิร์ฟแล้ว นี่ผมเห็นแสนเขาออกไส้เขียวนะผมเลยออกบ้างนะ ครับ
Step first, thrust later.
เอามาชดเชยเรื่องลด cooldown ด้วย
Three! Luck be with me.
มาครับตรงนี้
Two! Three! Ah.
นี่ ไอดอลบูรี่สู้กันเลย
Step first, thrust later. Luck be with me.
ตามครับตรงนี้ ชิงป้อมไป
Here we go.
เฮ้ยแย่แล้ว พอตามได้ครับมี flicker อยู่
Wow.
ไปครับตรงนี้โอ้ยใส่ไปฟิกโอ้โห เกือบร้อยผมเกือบได้คาบอเลย นิดเดียวเอง เฮ้ยเดี๋ยวนี้สายลงว่าได้ได้พอเครือนะเฮ้ย นี่ผมปลุกปีศาจแล้วเนี่ย และนี่แสนไอเทมหายไปช่องนึงนะ
Mi nahonataparan ivabanan.
ไม่รู้ว่าเขาจะซื้ออะไรต่อนะครับ
Ah. Let the dance begin.
ไม่รู้ว่าซื้ออะไรครับโดนไฟก่อนแล้วกัน
Step first, thrust later.
เฮ้ยแย่แล้วโอ้โห
One. Ah.
โอ้โหดอกไปโดนรัวๆเลยผม ชิ้นท้ายขึ้นล็อกชิวขึ้นมานะเขาเปลี่ยนล็อกชิวมานะ คุณดาวใส่เซิร์ฟตัวนี้ยี่สิบเองนะครับ
The dance begin. Three.
โอ้แต่ว่าเขาอึดมากนะ
Watch me. Wow.
โอ้โหนี่แสนเซิร์ฟนี่เขาเสียบผมเป็นเสียบหมูปิ้งไงเนี่ย โอ้เรียบร้อยโอ้โห นี่เขาอึดมากนะแต่ว่าสร้อยเขียวไม่ work ผมจัดของใหม่กัน
Ming Chong Horan Iwin.
มาครับเซตนี้เราคือดาวสี่สิบครับกับแสนเซิร์ฟเราคือดาวยี่สิบครับแต่ว่าแสนเซิร์ฟไม่ล็อกชิวนะ
Here we go.
โอ้ตัวอึดมากนะเซตนี้
One.
ใช้ความต่างของ cooldown เนี่ย
Wow.
จากเซฟี่นะ รอบหน้าสนุกเลยครับรอบหน้าผมมี flicker
Step first, thrust later. Luck be with me.
อ่ะครับตรงนี้ อืมลำรัวๆอุ้ยดอกไม่โดน
Step first, thrust later. One.
โหเซิร์ฟเก็บเลือดด้วย
Step first, thrust later.
คอตะกี้นี่ความต่างของรถ cooldown นี่ออกมาแล้วนะตอนนี้แสนเซิร์ฟรถ cooldown แค่สิบเองนะครับเขาเปลี่ยนเป็นเอ่อชูบล้อด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเขาปาดอกผ้านี่บอกเลยแสนเซิร์ฟเรียบร้อยได้
Here we go.
ปัดรัวๆตรงนี้ โอ้โห นิดเดียว แสนเซิร์ฟล็อกชิว ลำต่อ มาครับ flicker มี
Step first, thrust later.
ulti มาครับ เฮ้ยดอกไม่โดน ulti วิว ไล่ตาครับโอ้โหเรียบร้อย
You have defeated an enemy.
โอ้เอาจะได้ครับดีเขาออก ของพลาดนิดนึงเราคือเราน้อยไปหน่อยครับ อ้าวแต่ว่าตรงนี้เฮ้ย
Any ladies here that need saving?
โอ้แล้ว คีไปตีป้อมครับ ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันแน่ๆ <laughs> แสนเซิร์ฟบอกอย่าแตก โอ้ <laughs> เอาโอเคครับจบเกมครับโหสนุกมาก ได้อะไรเยอะเลยครับนี่มาขอให้แสนเซิร์ฟเขาหนึ่งหนึ่งด้วยจะลองฝึกในหมดหนึ่ง <laughs> นะครับ เกมนี้ก็จบไปที่สกอร์สี่ต่อสามนะครับขอบคุณมากเลย แสนเซิร์ฟนี่ ปาดอกแม่นนะเอาเรื่องกันนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.